มิงกี้มิงกี้นะคะ เรากำลังจะไปทำน้องนมนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆนะว่า before กับ after เป็นยังไง เดินทางมาถึง BCS clinic แล้วนะคะ เราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน พอเรามาถึงนะคะ พี่เขาก็จะให้เรา test ฉี่ไปกันเลยเข้าห้องน้ำนั่งรอคุณหมอนะคะ ว่าเราจะใส่ไซส์ไหนเนาะก่อนหน้านี้เราเคยมาปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ ว่าคุณหมอให้ใส่ไซส์อะไร คุณหมอให้ใส่ ประมาณ 385 ซีซีนะคะ แต่ว่าหนูเน้นคุณหมอไปบอกว่าหนูขอใหญ่ๆนะคะ แต่คุณหมอก็บอกว่าเนื้อหน้าอกเยอะนะคะ ก็สามารถใส่ใหญ่ได้ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นการ confirm CC ของเราอีกทีว่าเราจะใส่กี่ CC เนาะเราอยากใส่ไซส์เดียว เราอยากจะมีหน้าอกที่ตุมๆ เวลาสมมติว่าเราไปถ่ายงานไปถ่ายแบบหรือไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยไปถ่าย MV เราก็อยากได้ความมั่นใจในจุดๆนี้ BCS clinic นะคะ คุณหมอทีมากประสบการณ์มากกว่า 20 ปี รอพบคุณหมอแป๊บนึงค่ะ รอพบหมอนะคะว่าเราจะได้ใส่กี่ซีซีนะคะ ชมกันได้เลย เตรียมขึ้นเสียง แอบกลัวนิดๆนะคะ ก็ต้องรอดูว่าตอนฟื้นจะเจ็บแค่ไหนเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะคะ ที่พักแล้วนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมาก แอบกลัวนิดนึงนะคะ คุณหมอก็ให้ เราไปอาบน้ำนะคะ เพื่อที่จะรอทำการผ่าตัด แล้วก็รอพยาบาล มาซักประวัติแล้วก็เซ็น เอกสารนะคะ นี่เลย มีทีวี มีตู้เย็น มีทุกอย่างเลย แล้วก็มีถุงอุปกรณ์อาบน้ำอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรครบหมดเลยนะคะ ก็เหมือนกับโรงแรมเลยแหละ ตอนนี้คุณหมอก็ได้มาร์กหน้าอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอขึ้นเขียงนะคะ นี่เลย แอบให้ดูนิดนึงพอนะคะ เรารอขึ้นเขียงต่อไป
A few moments later.
วันนี้ก็มี ตึงๆที่หน้าอกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ตึงที่แผลด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเยอะแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ ถอดสายเดนแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะ หลังจากผ่าตัดเสร็จเมื่อคืนเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะสำหรับการเสริมน้องหนุ่มนมนะคะ 465 ซีซีนะคะ Mentor Memory Gel Extra นะคะ นี่เลย วันนี้ก็ได้ถอดผ้าก๊อซแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยนะคะ มิ้งทำใต้รักแร้ แผลใต้รักแร้ แล้วก็ใต้กล้ามเนื้อนะคะ ไม่ได้เย็บนะคะ เป็นกาวนะคะ คุณหมอก็ให้อาบน้ำตั้งแต่วันแรกแล้ว นี่ เมื่อวันหลังจากได้ไปพบหมอแล้วนะคะ ก็มีพี่ผู้ช่วยนะคะ เข้ามาดู แล้วก็ช่วยพาสอนวิธีนวดนม พยายามยกมือนะคะ ยกรักแร้ขึ้นพยายามไต่ตามกำแพงยกกล้ามเนื้อให้มัน ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นกลายเป็นว่าคนหลังค่อมเราก็ต้องพยายามยืดอกขึ้นนะคะ วันนี้ก็ชิลมากเลยเนาะ7 วันเองถามว่าเหมือน10 ล้อทับไหมไม่เคยโดน10 ล้อทับเนาะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็ ถ้ารู้ว่าทำแล้วไม่เจ็บเนี่ย ทำตั้งแต่ปีที่แล้วทำตั้งแต่5 ปีที่แล้วแล้วค่ะ เพราะว่าอยากทำนมเนี่ยมานานแล้วแล้วเราก็ศึกษาดูว่าเราจะทำคลินิกไหนเจ็บไหมทำไมรีวิวเหมือนเอ้ย10 ล้อทับจังเลยเจ็บมากเลย มินก็เลยไม่กล้าทำนะคะ พอเราได้มาดูรีวิวของอาจารย์หมอทีนะคะ เราก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นด้วยประสบการณ์ของคุณหมอ แกมีประสบการณ์ ประมาณ 20 กว่าปีมาแล้วนะคะ มินก็เลยเชื่อใจใน BCS clinic นะคะ แล้วก็เชื่อใจในหมอทีนะคะ ปังมากเวอร์นะคะ ไม่เจ็บเลย ไปทำกันนะคะ